สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ น้องหญิงติ๋ว พามาเที่ยว เที่ยวมิวนิกกันค่ะ เที่ยวในเมืองหลวง เที่ยวจังหวัดนะคะ นั่งรถไฟมา สวัสดีค่ะ คุณแม่เมืองยศ ยินดีต้อนรับนะคะ เหนื่อยเดินขึ้นบันได สวัสดีจ้าน้องสามารถ พามาเที่ยวมิวนิกค่ะ ชัดไหมภาพ ตรงนี้นะคือหอนาฬิกา บัว นาฬิกาอยู่ฝั่งโน้น พอดีมาถึงตรงบันไดนี่ก็เลยจับกล้องถ่ายสักหน่อย ไลฟ์สักแป๊บ คมชัดใช่ไหม เสียงชัดไหมน้อง สวยไหม น้องชายสามารถ ที่มิวนิกนะคะ เยอรมนีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่เมืองยศ อยู่แต่บ้านก็เบื่อพามาเที่ยวเนาะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านก็มาเที่ยวต่อเลยค่ะ เออ แฟนอยากเที่ยวน้อง เพราะว่าเขาทำงานเขาบอกว่า อยากเที่ยวนะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือเมืองมิวนิก ขอบคุณค่ะ คุณแม่เมืองยศนะคะ คนเยอะเยอะ ตรงนี้จะเป็นเมืองหลวงนะคะ เมืองจังหวัดค่ะ ในจังหวัดมิวนิกเดี๋ยว สวัสดีค่ะคุณย่า ฝรั่งเขาหลีกกล้อง เขาหลีกกล้อง เดินไม่ได้ น้องชายสามารถเดินก็จะชนคน ลืมเอา <laughs> มาจับมา ลืมมาจับขากล้องมา หัวเราะอะไรน้องชายสามารถ หัวเราะใส่แต่พี่ดูนกนะดูนกนั่น เจ้านะพาพี่นั่งรถ ไปมาเวียนหัวหมดเลย ขอบคุณนะน้องหญิงติ๋วที่แชร์ น้องชายสามารถไม่ต้องเอาประแจเด้อ ขำอยู่นั่นแหละ เห็นไหมสวยไหม ตรงนี้ เดี๋ยวพาเดินไปตรงโน้นเนาะ พาเดินแล้วนะคะ ว่าสามล้อ นี่ค่ะ เมืองหลวง ทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณย่า พามาเที่ยวค่ะ พามาเที่ยวมิวนิก พาเดินก่อน นี่ค่ะ เมืองนี้แหละ เดี๋ยวเขาจะจัดงานอีกแล้ว จัดงานเบียร์ค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าจัดงานเบียร์ วันเสาร์นี่แหละ เขาจะจัดงานเบียร์กัน แต่เราไม่ได้มาหรอกแฟนไม่ได้อยู่บ้าน คนเยอะๆ ตรงนี้เป็นหอนาฬิกาเสียดาย มาช้า ให้ดูผู้คน เขากำลังจะเตรียม ไอ้ไว้จัดงานไง เด้อ Für Oktoberfest เด้อ เนี่ย เขากำลังเตรียมสถานที่ เนี่ยค่ะ รถมันมาจอดขวางเนาะ แล้วเฟนเวีย จะให้ดูตรงนาฬิกาน่ะ เมื่อกี้อยู่ตรงข้างตรงนี้ไง นาฬิกา ข้างบนนะ นี่ค่ะ เขาเดินผ่านกล้องกัน นี่ เอาเดินผ่านมา เดินมา <laughs> คนเยอะจริงน้องหญิงติ๋วขอโทษด้วยพี่ไม่ได้อ่านนะพี่ต้องมองทางไงเดินกลัวชนเขา กลัวชนคนนี่เขากำลังเตรียมงานนะน้องนี่เดือนวันเสาร์นี่เขาจะมีงานเบียร์กันอ่ะ เดี๋ยวคนก็จะเยอะกว่านี้อีก อุตส่าห์หลีกหนีแล้วเนี่ย ฝรั่งเขาก็ถ่ายรูปเนาะ ไม่ได้ถ่ายรูปนะเนี่ย หญิงติ๋วแคปออเดอร์ เอาไหมนี่ สวยๆ ไลฟ์สักแป๊บเนาะ ค่ะ คุณแม่เมืองยศขอบคุณนะคะ ตามสบายเลยค่ะ เหนื่อยน้องหญิงจิ๋วเมื่อกี้พี่ลงบันไดเลื่อนนะโอ้ย ว่าจะถ่ายวิดีโอตอนลงสักหน่อย กล้องอยู่ในกระเป๋าเอาออกมาไม่ทัน เกือบตกบันได <laughs> พี่ไม่ได้เอาไม้นั่นมา เอามือจับเอาเนี่ย นี่ ไลฟ์สักแป๊บเนาะ สัก 10-20 นาที ไลฟ์ไม่นานหรอก นี่ค่ะ เพราะคนเยอะ ตรงนี้นะคะ เมืองหลวงก็คนจะเยอะหน่อยนึงเนาะ เหมือนกรุงเทพเรานั่นแหละ เที่ยวจังหวัดน่ะ ในตัวจังหวัดน่ะ เออ กินน้ำ น้ำอยู่ในกระเป๋า น้องชายสามารถซื้อมาอยู่น้ำน่ะ ดื่มเผื่อพี่ด้วยเด้อ <laughs> ใช่ น้องหญิงติ๋ว พี่ไม่ขึ้นลิฟต์นะ พี่เดินเอา พี่อยากออกกำลังอ่ะ ยิ่งอ้วนแล้วน้ำหนักขึ้นอีก ยิ่งเหนื่อยอีก ลดก็ลดไม่ได้แล้ว อยากลด คุณย่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณย่า ขอบคุณน้องสามารถ ขอบคุณน้องหญิงติ๋ว ขอบคุณแม่เมืองยศค่ะ ขอบคุณที่มาห้อยแข้งห้อยขาด้วยนะคะ คนที่ห้อยแข้งห้อยขา <laughs> แฟนสงสัยหิวบุหรี่ <laughs> อายดูนก ตรงนี้นะ ตรงนี้ท่านี้ก็จะเป็นนาฬิกาตอนเที่ยงนะ เขาก็จะหมุนหมุนหมุนนะ ตรงนั้นน่ะ จะหมุนแล้วก็จะมีหลายๆ รูปปั้นเลยแหละ ข้างบนน่ะ เห็นไหม เพิ่งขึ้น พี่อ้ายได้ยังไม่ถึง 10 นาทีเลย ขึ้นสักแป๊บค่ะ เดี๋ยวก็ลงละ เดี๋ยวก็ลงเลยพี่อ้าย ขึ้นแป๊บเดียว สวัสดีค่ะหม่อมแม่ มาไลฟ์ให้ดูเมืองมิวนิกกันค่ะ ตรงนี้เขาจะจัดงานวันอาทิตย์ วันเสาร์เนี่ย ว่าจะมาไม่ได้มาแล้ว งานเบียร์ แล้วนกพิราบมาเที่ยวเยอะ เที่ยวที่สถานีรถไฟด้วยน้องหญิงติ๋ว ทุกที่เลยนกพิราบน่ะ มาทุกที่เลย นี่เขาจะเตรียม เดี๋ยวเขาเตรียมเต็นท์เตรียมโต๊ะไง จัดสถานที่เป็นที่นั่งดื่มเบียร์น่ะนะ ลานเบียร์น่ะ สวัสดีหม่อมแม่นะคะ สวัสดีพี่อ้าย ขอบคุณนะคะ เปียไลฟ์ไม่นานหรอก เปียมาเดินมาเที่ยวมิวนิก แฟนอยู่บ้านเบื่อก็เลยชวนมาเที่ยวเนี่ย ผู้คนเยอะแยะ ตรงนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นห้างนะ เป็นพวกห้าง ร้านค้า ไม่ได้เที่ยวไหนหรอกเที่ยวในเมือง ไม่ขึ้นเขาแล้ว เลขก็ไม่ถูก ซื้อ47ไปซื้อ67 76 เออ74ไปออก64ซูมออกก่อนเนาะ เห็นชัดไหมพี่ไอ้คุณย่าขอบคุณค่ะ พี่หญิงกลางสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่แวะมา น้องมาเที่ยวค่ะ น้องมาเที่ยวในเมือง เที่ยวจังหวัด เที่ยวจังหวัดมิวนิกจังหวัดที่น้องอยู่นะคะ เข้ามาเที่ยวในตัวจังหวัด นี่ค่ะไลฟ์สักแป๊บเดียวค่ะ มันเดินไม่สะดวกมันคนเยอะ คนเยอะไลฟ์ไม่สะดวก ไม่เหมือนบ้านเราเนาะที่นี่เขาไม่ค่อยจับมือถือกันเนาะ <laughs> เขานั่งมองเราแล้ว <laughs> โอเคนะคะ ทักทายกันนะ เดี๋ยวให้ทักทายกันแล้วก็จะลงแล้วให้ดูรถทำงาน ตรงนี้จะเป็นอะไรนะ แฟนบอกว่าเป็นโบสถ์เป็นในสถานที่แต่งงานน่ะ เนี่ย ขอบคุณค่ะ พี่ไอ้ลบข้อความใครเนาะยังไม่ทันเห็นเลย น้องชายสามารถอยู่ดีๆเด้อ ระวังมือ ระวังเขาลบเขาล็อกเด้อ ขอโทษไม่ได้ให้ประแจใครนะคะ นี่ค่ะไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ จิ้มผิดตาลายไว้พี่ไอ้ปวดฟันนอนพักผ่อนเถอะ นอนพักผ่อนนะอ่ะให้ดูโบสถ์ให้ดูโบสถ์อ๋อเหรอ เดี๋ยวก็งอนอีกแล้วน่ะ เดี๋ยวเขาก็งอนไปฟ้องแม่สายทองอีกแล้ว <laughs> โอเคนะคะ ลงดีกว่าเนาะ มันคนเยอะไลฟ์แค่นุ้ยก่อนเด้อ เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่เนาะ ยกมือกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะเอาแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปต่อ แฟนก็รอนี่ นี่ นี่ ถ่ายในเมืองไม่มีดวงตา ขอบคุณนะคะ น้องหญิงติ๋ว พี่อ้าย พี่หญิงกลาง หม่อมแม่ คุณแม่เมืองยศ แล้วก็น้องชายสามารถ แล้วก็หม่อมแม่ คุณยายน้อง คุณย่าพาดู ขอบคุณที่แวะมาค่ะ โอเค ไว้คุยกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แต่วันนี้ไม่โชคดีแล้ว ไม่ถูกเลข ถูกกินแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะ เลิฟทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าจนเด้อ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ร่ำร่ำรวยรวย ทำยูทูบก็ขอให้ปังๆ ทุกช่องนะคะ บ๊ายบาย ไปละ